สวัสดีครับ ผมเซลเปรมที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Toyota ผมประจำอยู่ที่ แอท ยูไนเต็ด สาขาลาดพร้าวนะครับ วันนี้ผมมารีวิวแนะนำรถกระบะ Revo สองจุดสี่ Entry ตัว Prerunner เกียร์ออโต้ให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ ว่าน่าซื้อน่าใช้แค่ไหน ก่อนไปชมคลิปขอคนละหนึ่งกดไลค์กดติดตามไว้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราไปชมคลิปนี้กันเลยครับ เรามาชมด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าของเจ้า Revo สองจุดสี่ Entry Prerunner เกียร์ออโต้รุ่นนี้ ไฟหน้ายังเป็นไฟหน้าฮาโลเจน multi-reflector อยู่นะครับ ยังไม่ใช่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ส่วนไฟตัดหมอกยังไม่มีมาให้นะครับ กระจังหน้าสีเทาและสีดำเงา ทรงเท่สวยหล่อดุดันนะครับผม ส่วนด้านข้างเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด สีดำ มาพร้อมกับยาง สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด บันไดข้างสีดำ ส่วนกระจกมองข้างสีโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยว ปรับและพับด้วยไฟฟ้านะครับ เบ้าจับประตูเป็นสีโครเมียม แล้วมาดูที่ด้านท้ายนะครับ สติกเกอร์ Prerunner สองพันยี่สิบเอ็ด ทรงใหม่ สวยกว่าเดิมครับ มาดูที่ด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายไฟท้ายแบบใหม่ แอล อี ดี Light Guiding มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม และกันชนท้ายโครเมียมด้วยครับ เราไปชมด้านในกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่กุญแจรีโมทแบบ jackknife key พวงมาลัยหุ้มหนัง มีปุ่มฟังก์ชันควบคุมหน้าจอวิทยุและจอ เอ็ม ไอ ดี ด้วยนะครับ ส่วนฐานเกียร์สีเงิน แอร์ยังเป็นแอร์แบบธรรมดาอยู่นะครับ ส่วนหน้าจอสัมผัสตัวนี้จะเป็นสัมผัส แปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Bluetooth และ ยู เอส บี ด้วยนะครับ รุ่น Prerunner จะมีถุงลมนิรภัยทั้งหมด สาม ลูก คอนโซลหน้า สอง ลูก และหัวเข่าด้านคนขับ หนึ่ง ลูกนะครับ ส่วนเบาะนั่งเป็นสีดำนะครับ เป็นเบาะผ้าคุณภาพสูง มาดูเบาะหลังกันนิดนึงนะครับ เบาะหลังกว้างขวางสามารถนั่งโดยสารได้ สาม คน สบายๆเลยนะครับ รุ่นนี้ช่วงล่างจะเป็น แบบ เอ บี เอส และ อี บี ดี เสริมแรงเบรกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Revo สองจุดสี่ Entry ตัว Prerunner เกียร์ออโต้รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจที่จะออกรถรุ่นนี้ ติดต่อสอบถามกดลิงก์ไลน์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะเวียนมาเยี่ยมชมคลิปวิดีโอของเซลเปรม ขอคนละหนึ่งกดไลค์กดติดตามไว้ให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ